สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น DELTA ขึ้นลงยังกับรถไฟเหาะนะครับ ก็โอ้โห นะ หุ้นตัวนี้ก็หนักหน่วงน่าดูนะครับ ขึ้นยังกับรถไฟเหาะจริงๆนะ คือถ้าคุณรับ ATC มาเมื่อวันพฤหัสนี่ เปิดวันศุกร์มานี่ไส้แตกเลยนะ โดนไป10เลยนะครับ นะก็กะว่าแบบเฮ้ยมันจะขึ้นไปต่อมันต้องเบรกแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับแหมเปิดมาแล้วกดแช่ยันปิดตลาดของวันศุกร์เลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสำหรับคนที่ซื้อ DELTA มาเนี่ยเราจะมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไรนะครับ โอเค เราก็มาดูที่กราฟกันเลยนะ อ่ะ อันนี้คือ กราฟ DELTA นะครับ DELTA ใน Time Frame Day นะครับ ถ้าอ้างอิงจาก EMA 75 เขาก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ แต่ว่า เราจะมาดูกันยาวๆนะครับ ก็เริ่มดูจาก Time Frame Month ก่อนนะครับ Time Frame Month เป็นแนวโน้มขาขึ้นถูกไหมโอ้โห ขาขึ้นนะครับ แล้วก็มันย่อลงมาแบบนี้ แล้วก็ RSI กำลังจะตวัดขึ้นไปอีกนะ จะได้ไป พบปะผู้คนที่ 800 หรือเปล่านะ รอบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาวิแคะกันนะ โอเคนะครับ จุดสูงสุดที่เขาเคยทำนะครับ ในรอบที่ผ่านมาคือ 838 นะ ก็เป็นแนวต้าน ส่วนแนวรับนะครับ จุดที่เขาลงมา ต่ำสุดในรอบที่ผ่านมาก็คือ 286 นะ นะครับ แล้วก็ เราตีแนวรับแนวต้านให้ หมดนะ แต่ว่าคงไม่มาถึงข้างล่างนี้นะ คงไม่มาถึงข้างล่างนี้นะครับ โอเค ก็ตีให้มัน รู้เกาะแล้วกัน ที่บ้านผมฝนเริ่มตกแล้วนะครับ <laughs> ตกได้นะครับ แต่ DELTA อย่าตกแล้วกัน <laughs> นี่ อ่ะได้กรอบคร่าวๆนะครับ แนวรับแนวต้านของ DELTA เนาะ มาดู time frame week time frame week ก็ทำให้เราได้เจอแนวรับอีกแนวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแนวนี้อีกแนวหนึ่ง ปึ๊บ time frame day time frame day เจอแนวรับนะครับ คือตรงนี้ โอเคนะครับ ครบถ้วนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าเราตีแนวรับแนวต้านโอเคเนี่ยครับ ถ้าเราสวิตช์กลับมาดูที่ time frame มันเนี่ย มันจะอยู่ที่8ถึง10 เส้นนะครับ ประมาณนี้นะ8ถึง10 เส้นนะครับ ทำไงว่างถึงบอกว่า8ถึง10 เส้นกำลังพอดีนะว่างนะส่วนมากว่างก็เลย ลองตีแล้วนับเล่นๆนะครับ มันก็อยู่ใน range นี้นะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับอ้างอิงนะใน time frame day นะครับ อ้างอิงจาก EMA 75 เนี่ยเขาก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็พอมาดู indicator ตัวอื่น ตัว MACD ก็อยู่เหนือศูนย์ตัดขึ้นนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัดขึ้นแบบนี้เป็นสัญญาณการซื้อนะ ถ้าคุณใช้ MACD นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ส่วน RSI RSI เราดู ขยายไม่ได้นะ RSI ก็ เกินเหมือนกัน นะ เกิน 50 ขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่าก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็สบายใจได้นะสำหรับคนที่ถือตัว Delta นะครับ ทั้ง MACD แล้วก็ RSI บอกว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น รวมทั้ง EMA 75 บอกว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้ เรา วางแผนยังไงนะครับ วางแผนยังไง ก็ ตอนนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะ ขึ้นไปทดสอบ high เดิมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมวัดรอบอีกก่อนนะ ถ้า time frame day นะครับ ถ้ามันทะลุ high เดิม ถ้ามันทะลุ high เดิมนะครับ เขาจะไปที่ไหนนะ ถ้าทะลุ high เดิมเขาจะไปที่ไหน โอ้โห นี่เลยนะครับ 161.8 161.8 ตรงนี้ 1,200 ใช่ไหม เกือบถึง เกือบถึง ไม่ถึง ไม่ถึง 1,170 นะครับ แล้วก็ 261.8 อยู่ที่ 1,730 นะครับ ตอนนี้ 600 กว่าใช่ไหม ตอนนี้อยู่ 586 นะครับ ก็ใช้ได้นะ ก็เหลือ gap อีกเยอะอยู่นะ เหลือ gap อีกเยอะอยู่นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ถ้ามาดู Deep Detail อีกทีหนึ่ง Deep Detail อีกทีหนึ่ง ดู4 ชั่วโมงซิ อ่ะ จุดหนีตายแล้วกัน หมอบก่อนถ้าหลุดตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้หมอบก่อนนะก็คือ ผมเนี่ยเขียนให้เป็นแนวสีน้ำเงินนะ โอเค ถ้าหลุดแนวสีน้ำเงินนะครับ คือ 572 เนี่ย ควรหมอบก่อนนะ หมอบก่อนนะครับ แล้วมารอแถวแนวรับนะครับ ที่ 504 บาทก่อนนะ504 บาทก่อนนะครับ โอเค แผนนะครับ เราก็ยังมองว่า เขาเป็น sideway ในกรอบนะ กรอบตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้ แล้วก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปตรงนี้นะเขายังเป็น sideway อยู่ในกรอบเนี่ยครับ286 ถึง 838 นะครับ นั่นหมายความว่าตัวเนี้ยเขาก็มีโอกาสขึ้นไปตรงนี้ ทดสอบด้านบนนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบด้านบนนะ ถามว่า gap เหลือเยอะไหมก็พอสมควรนะ พอสมควรเลยแหละนะครับ gap ตอนนี้ปิด 800 800 500 กว่านะ 586 ใช่ไหมอ่ะ 586 ขึ้นไปตรงนี้ ก็อีก 41% นะครับ 41%ถามว่าเยอะไหมก็โอ้พอสมควรนะครับ พอสมควรเนาะถ้าคุณวาง stop loss ไว้ตรง 504 นะ 504 เนี่ย คุ้มไหม เรามาดูกันนะ โดน 12 ได้ 41 นะครับ Risk Reward Ratio คุ้มนะ 1 ต่อ 3 กว่าด้วยซ้ำนะครับ 1 ต่อ 3.3 นะ 1 ต่อ 3.3 นะครับ โดน 12%ได้ 41%ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็คุณวาง stop loss ไว้ที่ 504 บาทนะครับ เปลี่ยนเป็น stop loss ไว้ที่ 504 บาทนะ 504 บาทนะครับ อย่าให้หลุดนะนะครับ ถ้าหลุดก็วาง stop loss ไปนะครับ โดน 12%แต่ว่าถ้ามันไม่หลุดนะครับ โอกาสที่มันขึ้นไปเป็น sideway นะ อย่างที่บอกนะครับ คือมันต้องไปทดสอบที่แนว high เดิมก็คือ 838 นะครับ ซึ่งถ้าขึ้นไปทดสอบจุดนั้นจริงๆ คือเหลือ gap อีก 41%นะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่ว่าถ้ามันทะลุเนี่ย โอ้โห ทะลุนี่ได้ฮือเลยนะ ทะลุนี่ได้ฮือเลยนะครับ แนว 161.8 ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาวัดกันก่อน 161.8 คือแนวนี้นะ แนวที่ 2 นะครับ แนวนี้ ประมาณ 95% นะ 161.8 95% ก็ถือว่าคุ้มนะ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว DELTA นะครับ คนที่มีของนะก็วาง stop loss ไว้ที่ 104 บาทนะครับ หรืออีกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแนว Take Profit คือ 838 นะครับ ถ้าผ่านได้มีโอกาสไปต่อที่ 994 1,174 นั่นคือเป้าหมายนะครับ นั่นคือเป้าหมายในตัวเลข Fibo ที่ 161.8 นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ